ไฟชิคเกนเอทูชิคเกนเอคูเก้นออนสอยซอสเฟิร์ตขาดเดอะเอッグ สเตเตอร์อันเทมิสอะลิตเตอร์บิทออฟซอยสอดสเตเตอร์อันเทมิสนาววีนีต์ทูฮีตอัพเดอะวอล์คเซตเดอะสตูอัดเดอะมิลเดียมฮีตพูดเดอะลิตเตอร์บิท of cooking อ n third pour the egg into the wok with a n t i n e side it cooking วิทอันติเดอะออเดอร์ไซด์ดนฟิสฟ uh, ิปเดอะเอ็กคอมพิเตนพูทอนอะเพส thank you